เสียงตักเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตักจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วตักขอโอกาส ทุกอย่างตักพิสูจน์ตัวเองหมดแล้ววันนี้เหลือแค่รับผิดชอบเรื่องปี่เซียะ
เต็มร้าน คนแห่ขายทองคืนร้านแม่ตั๊ก ด้านสคบลงพื้นที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ดราม่าสนั่นทั้งโซเชียลเลยค่ะสำหรับกรณีซื้อทองจากไลฟ์สดของแม่ตั๊กนะคะ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะ ซึ่งพอลูกค้าซื้อไปเนี่ยจะนำไปขายนะคะกลับได้ราคาที่ต่ำกว่าปกติค่ะ งานนี้ค่ะลูกค้าโวยกันใหญ่เลยจนเป็นดราม่าไปออกโหนกระแสค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะ ทางร้านนะคะก็เปิดให้ทางประชาชนที่เคยซื้อทองเนี่ยมาขายทองคืนนะคะ ซึ่งก็มีประชาชนมากมายเลยค่ะ มาจากต่างจังหวัดนะคะ เดินทางมาที่ร้านแม่ตั๊กค่ะ เพื่อมาขายทองคืนค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แพนด้าจะมา recap ให้ทุกคนฟังค่ะ โดยในวันนี้ค่ะ 24 กันยายน เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ มีลูกค้านะคะเริ่มเดินทางมาที่ห้างเพชรทอง K2N ถนนหทัยราษฎร์ แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพ ซึ่งเป็นร้านทองของแม่ตั๊กกรกนกค่ะ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง โดยลูกค้านะคะเดินทางมาเพื่อขายทองที่เคยซื้อมากับแม่ตั๊กเนี่ยคืนให้กับทางห้างทองค่ะ ทั้งนี้ค่ะบริเวณหน้าร้านทองนะคะก็เต็มไปด้วยลูกค้านะคะที่มาต่อคิวนะคะเพื่อที่จะขายทองคืนค่ะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะกับพี่รงแล้วก็พี่หมูสองสามีภรรยาที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำทองมูลค่ากว่า 48,880 บาทนะคะมาขายคืนให้กับร้านทองของแม่ตั๊ก โดยทั้งคู่นะคะเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า เมื่อก่อนเวลาจะซื้อทองคำจะซื้อผ่านหน้าร้านที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น ส่วนในกรณีที่มีการซื้อทองกับแม่ตั๊กผ่านทางออนไลน์ เป็นการซื้อทองผ่านออนไลน์ครั้งแรกและครั้งเดียว โดยตนเองเป็นแฟนคลับของแม่ตั๊กอยู่แล้ว โดยติดตามเป็นแฟนคลับพี่ตั๊กตั้งแต่เขาขายอาหารเสริม ดูเขาเป็นคนใจบุญจนกระทั่งเขามาขายทอง จึงอยากอุดหนุนและได้ซื้อไป2ชิ้นเป็นจี้และสร้อยปี่เซียะ สร้อยมูลค่า 33,000 บาท และจี้ปี่เซียะราคา 15,880 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเองเคยนำจี้ไปตีราคาที่ร้านทองในจังหวัดนครราชสีมาแล้ว แต่ราคากลับตกลงมากว่าครึ่งหนึ่งจากราคาที่ซื้อมา แต่ตอนนั้นกลัวว่าสามีจะว่าจึงได้เงียบไว้ไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งมีข่าวออกมาสามีจึงได้บอกว่าให้เอาไปขายคืน จึงเสี่ยงเดินทางมาไกลมาขายทองคืนให้กับทางร้านของแม่ตั๊ก ซึ่งต่อมาค่ะทางด้านพี่รงผู้เป็นสามีค่ะเปิดเผยว่า วันนี้นำทองมาขายได้ราคาคืนเต็มร้อยเหมือนกับที่ซื้อไปในช่วงแรก ส่วนสาเหตุที่ไม่คืนทางออนไลน์ และตัดสินใจขับรถคืนทองด้วยตนเอง เนื่องจากตนมองว่าหากจะตีเหล็กต้องตีตอนร้อน จำนวนเงินค่อนข้างมาก จึงไม่อยากเสี่ยงขอคืนเงินทางออนไลน์ ขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านเพจ Facebook ของแม่ตั๊กนะคะ ในชื่อแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร ได้มีการโพสต์ข้อความมีเนื้อหาว่า นักข่าวอย่าลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของทางร้าน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และหยุดมาเฝ้าที่บ้าน เรามีลูกมีครอบครัว และเป็นพื้นที่ส่วนตัว โดยในวันนี้ค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ นายเลิศศักดิ์รักธรรมนะคะ ผอ.กองคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสัญญา หรือสคบ.นะคะ ก็ได้เดินทางลงพื้นที่มาตรวจสอบที่ร้านทองของแม่ตั๊กแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ก็ได้ให้ข้อคิดกับเราค่ะว่าเวลาเราจะซื้อของมีค่าอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับสร้อยแหวนเงินทองนะคะ ควรซื้อกับทางร้านโดยตรงค่ะ ไปที่หน้าร้านเลยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาดังเช่นกรณีนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะแพนด้าต้อง ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ